กว่าจะได้กินสาลี่แสนอร่อยแม่บ้านอย่างเราต้องผ่านอะไรมาบ้างนะเหรอดูสิดูกว่าจะปอกได้แบบนี้
แม่ ดู
นิ้วชี้กับนิ้วโป้งมือซ้ายที่จับสาลี่ช้ำเป็นจ้ำๆเลย ส่วนมือขวาที่จับมีดไม่เป็นอะไรเลยจ้า แม่จ๋าก็เลยไป search ถาม ChatGPT ซิปอกสาลี่นานแล้วแสบมือมาก แสบอยู่เป็นชั่วโมงเลยกว่าจะหายนะแม่จ๋าล้างมือสบู่แล้วก็ยังไม่หาย ได้แต่รอเวลาให้มันหายไปเอง แต่อย่างน้อยก็โชคดีที่ไม่ได้แพ้อะไรค่ะ ทีนี้แม่จ๋าก็สงสัยว่าผลไม้ทุกชนิดสามารถทำให้เราแสบมือได้หรือเปล่าถ้าเราจับนานๆ AI ก็ตอบว่าผลไม้ที่ทำให้แสบหรือคันมือได้ก็อย่างเช่นสับปะรดมะละกอดิบกล้วยดิบสาลี่ ส้มมะนาว แต่ผลไม้ที่แม้จับนานก็ไม่แสบมือก็อย่างเช่น ชมพู่กล้วยมะพร้าวเพราะไม่มีเอนไซม์ย่อยโปรตีนหรือยางที่กัดผิว
แล้วความตลกก็คือเล็บนิ้วนางแม่จ๋า
แหว่งค่ะมารู้ตัวหลังปอกเสร็จแล้วสักพัก
ซึ่งไม่ได้เกิดจากกรดผลไม้กัดแต่อย่างใด
นี่เจ้าตัวการที่ปอกเปลือกผลไม้นั่นเอง
แล้วที่ยังหาคำตอบไม่ได้ก็คือเศษเล็บมันไปอยู่ไหน